ปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะ อันนี้ปิดทองไว้ก่อนนะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตที่วัดถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครด้วยกันนะคะ
ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดถ้ำผาแด่นสกลนครด้วยกันนะคะ เปิดงาน 17 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้นะคะ อย่าลืมมาทำบุญด้วยกันนะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตด้วยกันนะคะ
ไปได้ลูกพี่มาเนี่ย
อันนี้สถานที่งานพุทธาภิเษกนะคะ สถานที่ตรงนี้จะใช้ในพิธีพุทธาภิเษกวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ พร้อมแล้วประมาณ 90% ได้นะคะ
แม่หนูมีอะไรรู้ไหม น้ำโมออนเกม
ไปดูข้างบนกันนะคะ กำลังเตรียมทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่โบสถ์นะคะ